สวัสดีครับมาพบกับช่องดีเซลรถไถซิ่งครับวันนี้มา พามาชมทีมงานเสี่ยเล็กครับดันดินปรับที่ทำทางครับ รถไถฟอร์ดนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันรุ่นอะไรบ้าง ก็ มาดูกันเลยครับทำชั่วโมงครับชั่วโมงละห้าร้อย ก็ไม่ต่างจากคูโบต้า แอล สี่สิบ ของเสียโดเท่าไหร่ครับแต่คันนี้มันคันใหญ่กว่า ทีมงานเสี่ยเล็กครับตอนนี้ก็ไถดินก่อนจะปรับดินขึ้นทำถนนตรงนู้น อันนี้ครับ ไถฟอร์ดคันนี้ก็เก่าแล้วครับหลายปีแล้วซื้อต่อมือสองเข้ามาอีกทีนึง แต่ก็ยังแรงอยู่นะครับ เครื่องก็มีเยิ้มตามสภาพ ขออภัยเสียงลมนะครับเพราะว่าวันนี้วู้ลมแรงมากเลย ลมแรงมากเลยครับวันนี้ ก็ได้มาถ่ายโอกาสถ่ายตอนเช้าครับวันนี้ช่องดีเซลรถไถซิ่งนะครับ อันนี้คันใหญ่ก็ชั่วโมงละห้าร้อยก็ยังคิดว่าถูกอยู่นะครับชั่วโมงห้าร้อย ยังไม่แพงมากเขตบ้านเราเนี่ย โซนทางสุรินทร์ครับ บางทีก็อาจจะเป็นเกือบแปดร้อยเก้าร้อยแล้ว วันนี้ก็ลมแรงต้องขออภัยเสียงลมด้วยครับลมวู้ลมแรงมากทางนู้นก็ลมแรงมาก ก็คันนี้ก็จะเป็นฟอร์ดน่าจะ หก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 ศูนย์หรือเปล่าคันนี้ครับ แต่เจ้าของก็มีรถสองคันนะครับมีคูโบต้า แอล สามหก คันใหม่คันหนึ่ง ส่วนคันใหญ่คันนี้เขาไว้ทำชั่วโมงครับ แอล สามหก เขาไว้ไถนา แต่ก็คันนี้ก็โอ้รถไถฟอร์ดคันนี้ก็แรงพอสมควรครับ นี่ก็ปรับที่ ไถเอาดินเพื่อจะดันไปทำถนนนะครับ โอ้ลมแรงมากเลย ก็ขอบคุณทีมงานเสี่ยเล็กครับที่ให้ บอกพิกัดให้มาถ่ายก็เพื่อนๆก็จะได้ดูหลายๆรุ่นนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ช่องดีเซลรถไถซิ่งด้วยครับท่านใดที่กดเข้ามาชมช่องแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ดินกองนี้ก็จะดันไปนู่นดันเข้าทำถนนตรงนู้น ทำตั้งแต่นู่นมานี่เพื่อเข้าไปนี่ครับทำทาง น่าจะสะดวกกว่าเพราะว่า แถวนี้เขามีแต่รั้วเนาะนี่มีแต่รั้ว ทางนู้นก็รั้วหมดแล้วนู่น เขาทำรั้วรอบหมดแล้วรวบรอบ รวบ รั้วชิดหมดแล้วครับ อันนี้ก็โอ้คันใหญ่อย่างนี้ก็น่าจะทำงานชั่วโมงสบายเลยครับ ก็ สองเพลานะครับคันนี้สองเพลาโอ้เพลาเดียวครับขอไปคันนี้เพลาเดียว แต่การใช้งานก็น่าจะทนกว่า ทนกว่าอยู่แล้วครับเพราะว่าอะไรบางตัวมันมันมันมาจากนอกหมดเนาะ มันไม่เหมือนอยู่บ้านเราการเราเหล็ก อาจจะต่างกัน โอ้ควันขโมงเลยครับ ผ่านก็ใช้งานมาหลายปีแล้ว งานชั่วโมงยัง เฉียบเลยครับ นี่ก็จะเริ่มปรับแล้วครับ ปล่อยดันแล้ว โอ้ เริ่มดันปรับที่แล้วครับ ควันขโมงเลย สมัยแต่ก่อนนี่ตอนยังไม่มีคูโบต้าใหม่ๆคันฟอร์ดรุ่นนี้นี่ฮิตมากเลยครับทนภาคอีสานเนี่ยสุดยอดแล้ว การปรับที่งานงานอ้อยเนี่ยโรงน้ำตาลเนี่ย มีแต่ฟอร์ดรุ่นนี้แหละครับ ส่วน การเยิ้มการอะไรก็ตามสภาพรถแล้วเนาะ อาจมีเยิ้มบ้าง สวยครับสวย ผมว่าสำหรับผมผมว่าสภาพมันยังสวยครับการใช้งานดูการใช้งานของเขา โอ้ดันได้สุดยอดมาก นี่เป็น ทีมงานเสี่ยเล็กนะครับ เอ่อโซนเขตศรีนรงค์ครับรับงานหมดครับศรีนรงค์ ชั่วโมงห้าร้อยนะครับรถไถคันนี้รับงานชั่วโมงห้าร้อยก็ ปรับที่ก็ชั่วโมงห้าร้อย ปกติถ้าเป็นปกติเลยคือบ้านเราเขาจะไม่ดันชั่วโมงเขาจะเป็นงานเหมา แต่ทุกวันนี้ก็ น่าจะเริ่มมารับชั่วโมงบ้างแล้วล่ะเพราะว่างานมันน้อยครับ จะเหมาเลยก็บางทีก็ขาดทุนหน้างานมันไม่เท่ากัน ก็ต้องเข้าใจนะครับค่าน้ำมัน ส่วนคันนี้ก็แรงโอ้พอสมควรแหละ หลายปีแล้วนี่ครับ ถ้าพูดพูดไปก็เกือบจะเรียกว่าคุณปู่อ่ะ พูดพูดไปก็เกือบเรียกว่าคุณปู่คันนี้แต่ว่าโอ้รถแรง ยังแรงอยู่ครับเจ้าของรักษาสภาพได้สวย ภาพดีครับ ก็มีเยิ้มตามสภาพรถเนาะแต่ว่า สภาพยังสวยครับใช้งานรับงานได้ยัง อย่างดีเลยล่ะดูควันควันจะขึ้นเป็น โอ้โห ใบมีดนี้ก็น่าจะประมาณ เมตรแปดสิบครับ ภาพใบมีดก็เมตรแปดสิบ เมตรแปดสิบก็น่าจะพอดี สำหรับการถ่าย สวยครับสวย ก็น่าจะดันหลายชั่วโมงอยู่ครับเพราะว่ามันสองงานจากทางนู้นก็ทางนี้ ก็น่าจะนานพอสมควรอยู่ครับ โอ้ลากยาวด้วย ทาง ดันก็เต็มอุ้มนะเพราะว่ารถมันแรงอยู่แล้วครับเครื่องมันแรง ดันเต็มอุ้มกว่าคูโบต้าคูโบต้าดันเต็มอุ้มได้แต่ว่า บางทีแรงมันไม่ถึงก็อาจจะดับได้ครับแต่คันนี้ก็ สบายสบายเบาๆได้ เบาได้เบา <laughs> ก็พูดถึงว่าดันเนี่ยจากตรงนี้ไปเนี่ย แป๊บเดียวครับ ยังน่าจะไม่เกินยี่สิบนาทีมั้งเนี่ยที่ดันเนี่ยประมาณหน้ามีดหน้ามีดหนึ่ง ก็ถึงนู่นแล้วครับแป๊บเดียวเกือบจะจะไปปลาไปครึ่งงานแล้ว พูดถึงถ้าคันใหญ่ก็ใช้งานใช้สอยมันสะดวกสบายกว่าคันเล็กอยู่แล้วครับ แต่ว่า พูดถึงราคาก็ต่างกันเยอะเนาะ เวลาการซ่อม maintenance มันก็ หมดเยอะครับ แต่พูดถึงก็คันนี้ก็ซื้อมา มือสองต่อเขาก็ น่าจะไม่เกินสามแสนนะตอนนั้นนะที่ซื้อมา แต่แต่ก่อนในสภาพยังสวยอยู่ครับคันนี้ แต่ก็ผ่านการใช้งานมาเยอะหน่อย จัดเต็มก็เต็มอุ้มอยู่ครับ สวัสดีครับดันแป๊บเดียวจากตรงนู้นมาก็ประมาณนี้ครับดันมาแป๊บเดียวครับ นับได้ยังไม่ถึงยี่สิบนาทีเลย อ่ารอบละเมตรแปดสิบรอบละเมตรแปดสิบ ก็น่าจะได้พอดีครับเพื่อนๆก็ ทำงานชั่วโมงครับชั่วโมงห้าร้อยดันดินก็เริ่มจากนี่ เป็นสี่เมตรแล้วก็ขยับมานี่ ไปถึงนู่นมุมนู่น ก็ น่าจะใหญ่ ดันประมาณสี่เมตรพอรถเดินได้ครับทำทางไว้ตัดหญ้าให้วัว โอ้ โอ้ สุดยอดเลยครับดันทีนี้เต็มเต็มอุ้มใบมีดเลยนะ แต่รู้สึกว่าใบมีดมันจะไม่ไม่เหมือนคูโบต้าเท่าไหร่นะครับรถคันฟอร์ดรุ่นนี้เหมือนมันจะล้มกว่าคูโบต้าหน่อยนึง โอ้ เพลาเดียวนี่มันแรงกว่าสองเพลาหรือเปล่าเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆท่านใดที่กดเข้ามาชมแล้วน้องๆหนูๆที่เข้ามาชมก็ ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับช่องดีเซลรถไถซิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ